ไปดูความคืบหน้าการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนกันบ้างนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะ ก็มีการประชุมวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็มะรืน 3 วันด้วยกันซึ่งในวันนี้วันแรกนะคะ
ครับ
จะเป็นการประชุมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสุดยอดผู้นำอาเซียนนะคะ มีการพูดคุย ประเด็นที่ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นหลักคือ 2 ประเด็นใหญ่ค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเดาได้ ก็คือเรื่องสถานการณ์ของเมียนมา จะมีการพูดคุยว่าการที่เมียนมาไม่ปฏิบัติตามฉันทามติ 5 ข้อ ตรงนี้ทางอาเซียนจะมีมติหรือว่าแถลงการอย่างไรที่จะกดดันเมียนมา ส่วนเรื่องที่ 2 คือเรื่องของข้อพิพาททะเลจีนใต้นั่นเองนะคะ ซึ่งมีการประชุมกันที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพค่ะ แล้วอินโดนีเซียก็เป็นประธานหมุนเวียนของอาเซียนในปีนี้ด้วย ได้มีการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่เมืองลาบัวปาโจนะคะ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของอินโดนีเซียโดยการประชุมครั้งนี้ค่ะใช้เวลาทั้งหมด 3 วันด้วยกันก็คือวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนจบวันที่ 11 พฤษภาคมนะคะ เริ่มต้นวันนี้เป็นวันแรกก็มีการรักษาความปลอดภัยที่รัดกุมมากๆคุณผู้ชมจะเห็นทหารตำรวจเนี่ยอยู่รอบๆที่ประชุมเลย
ครับ
ประเด็นหลักที่จะถูกหยิบยกมาหารือมี 2 เรื่องด้วยกันค่ะ คือเรื่องสถานการณ์ความรุนแรงในเมียนมา คืออาเซียนเนี่ยต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่าทั่วโลกเนี่ยเขาจับตาแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความล้มเหลวในการเข้าไปมีบทบาทเจรจากับรัฐบาลทหารเมียนมาในการที่จะให้ยุติการใช้ความรุนแรงกับประชาชน คือต่อให้พยายามเรื่อยมาแต่ก็ล้มเหลวอยู่ดี และอาเซียนไม่สามารถทำให้เมียนมาเนี่ยทำตามฉันทามติ 5 ข้อที่เป็นแผนสันติภาพของผู้นำอาเซียน
ครับ
ที่เรียกร้องให้รัฐบาลทหารเมียนมานั้นยุติการสังหารผู้ประท้วง แล้วก็หยุดใช้ความรุนแรง รวมถึงเร่งให้เกิดการแก้ปัญหาผ่านการเจรจากับฝ่ายต่างๆในประเทศ คือทั่วโลกมองว่าอาเซียนเนี่ยทำไม่ได้ นอกจากนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียค่ะเรตโนมาซูดีกล่าวว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยในฐานะประธานอาเซียนก็จะดำเนินการกับวิกฤตในเมียนมา โดยจะไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในอาเซียน หลีกเลี่ยงการสร้างศัตรู ซึ่งอินโดนีเซียจะเปิดพื้นที่ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกัน สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็ให้ฝ่ายต่างๆเนี่ยเปิดรับการสื่อสารมากขึ้นด้วย
ครับคือทางเรตโนมาซูดีรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียนะครับเธอก็เปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าทางอินโดนีเซียพยายามที่จะพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะครับกับทุกฝ่ายในเมียนมามานานหลายเดือนแล้วเพื่อที่จะแต่ละฝ่ายนะครับสามารถหาข้อยุติของความขัดแย้งครั้งนี้ได้ซึ่งทางอินโดนีเซียมองว่าถ้าหากว่าการทูตแบบซึ่งหน้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถที่จะทำให้แต่ละฝ่ายมาพูดคุยกันได้ก็ต้องเป็นการพูดแบบเบื้องหลัง
ค่ะ
คือไปพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวเพราะว่าการพูดคุยแบบซึ่งหน้าเนี่ยอาจจะมีบางฝ่ายที่รู้สึกว่าตัวเองต้องเสียหน้า
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางอินโดนีเซียก็มีความพยายามที่จะบอกประชาคมโลกมาตลอดว่า ได้ทำการทูตพูดคุยกับเมียนมานะแต่อาจจะไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยคือพูดแบบเปิดเผยสาธารณะอาจจะไม่ได้ผลนี่คือเรื่องแรกส่วนอีกเรื่องหนึ่งตามภาพเลยค่ะคุณผู้ชมคือเรื่องของข้อพิพาทในทะเลจีนใต้นะคะที่มีการเข้ามาอ้างกรรมสิทธิ์ทางทะเลแล้วก็มีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆหลายเกาะในทะเลจีนใต้ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เป็นปัญหามายาวนานแล้วก็ไม่จบเสียทีนะคะคือในอาเซียนเนี่ยมีทั้งหมด4ประเทศด้วยกันที่อ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนกับจีนในทะเลจีนใต้ก็คือเวียดนามฟิลิปปินส์บรูไนแล้วก็มาเลเซียนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งข้อพิพาทในทะเลจีนใต้เนี่ยก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหลายประเทศเลยแล้วก็มีความสำคัญมากๆในแง่ยุทธศาสตร์ทั้งทางการทหารรวมถึงทางเศรษฐกิจเพราะว่าเป็นเส้นทางเดินเรือของเรือขนส่งสินค้าแล้วก็เต็มไปด้วยก๊าซธรรมชาติที่อยู่ใต้ทะเล นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีชาติตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาที่ยืนยันว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นเส้นทางเดินเรือสากลนะที่จริงๆแล้วใครๆก็สามารถมาใช้ประโยชน์ได้คือเราจะเห็นอย่างนี้คุณผู้ชมว่าประธานาธิบดีโจไบเดนก็พยายามเข้ามาผูกมิตรกับชาติในอาเซียนซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อต้องการที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งในความเป็นพันธมิตรในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกแล้วก็ต้องการคานอำนาจกับจีนยิ่งในช่วงหลังๆนะเข้ามามีความสัมพันธ์พันธมิตรเนี่ยกับทางอาเซียนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยส่วนประเด็นอื่นๆที่คาดว่าน่าจะมีการพูดคุยกันตลอด3วันนี้เนี่ยก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
-19 นะคะ
ครับ
ความมั่นคงทางด้านอาหารจากวิกฤตนะคะรัสเซียยูเครนสงครามในยูเครนการเงินการพลังงานแล้วก็เรื่องภายในซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละซึ่งทั่วโลกก็จับตาเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะอาเซียนเนี่ยดูเหมือนจะว่าไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวไม่เป็นเอกภาพนะคะแต่ว่ามีการแบ่งเป็น2ฝั่ง2ฝ่ายจากประเด็นเรื่องของเมียนมานี่แหละซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่จะต้องทำให้ความเป็นเอกภาพเนี่ยกลับคืนสู่อาเซียนให้เร็วที่สุด